แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกไฟฟ้านะครับ RYOBI Adventure เอ่อ เอส เอส เจ็ดร้อย ATS นะครับ Adventure เอส เอส เจ็ดร้อย ATS นะครับ ดูหน้าตานะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่หรอกครับ แต่ว่าด้วย body ของมันนะ ที่มันทำมาเป็นแบบอูมๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลยดูใหญ่นะครับ จริงๆแล้วตัวมันเล็กนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็ความจุสายเนี่ยก็สักประมาณสักสามร้อยเมตรน่าจะได้นะครับสามร้อยเมตรได้อยู่นะครับ Made in Japan นะครับ Made in Japan ริ้วรอยทั่วไปมีนะครับริ้วรอยทั่วไปนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับริ้วรอยก็มีโดยทั่วไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยนะนะครับ ตัวนี้หมุนขวานะครับ หมุนเดินหน้าก็จะมีเสียงกันตีกลับแบบนี้นะครับเห็นนะฮะตัวนี้เป็นตัวตั้งหน่วงนะครับ ปรับหน่วงเวลาเราจะปล่อยสายนะครับ หย่อนสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลื่นไม่ลื่นนะครับ ต้องการลื่นแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นแบบคันโยก คันโยกตัวนี้ใช้ตั้ง speed นะครับ ตั้ง speed นะฮะไม่ใช่แบบเราจะโยกแล้ว
มานี้นะวิธีการใช้งานมันก็
รอกมันทำงานเหมือนของพวกไดว่านะครับ อันนี้มันเป็นรอกที่มันเก่าไปนิดนึงนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ jig นะถ้าจะเล่น jig ต้องเหมือนสายออกไปก่อนนะครับ
มันก็เลยไม่ได้ทำแบบคันโยกที่แบบรอกมันทำงานอยากแรงก็โยกอะไรอย่างนี้นะครับ
ทีหนึ่ง
แค่ตั้ง speed ว่าจะแรงประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดหน้ารอกแบบนี้นะครับ สับ เปิด สับ แบบนี้นะครับ มาดูระบบไฟนะครับผม สาย อันนี้เป็นสายของ RYOBI แท้ๆเลยนะครับ RYOBI หัวเขาจะไม่เหมือนใครเห็นไหมครับ นี่ หัวเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เป็นเหลี่ยม แบบครึ่งวงกลมตรงนี้ข้างบนก็จะตัดเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ารูของเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีเหลี่ยมนะ เพราะงั้นต้องใช้สายของเขานะครับ หรือจะถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะก็ซื้อสายไดว่านะครับ สายไดว่าที่ร้านผมมีนะครับ เอาไปแปลงได้นะครับ ไปเหลาๆหัวนิดนึงนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน เสียบเข้าไปนะครับ หมุนสลักล็อก แบบนี้ ส่วนชุดนี้ก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แดงคีบบวกแดงคีบลบนะครับ นี่นะครับ เมื่อเสียบเข้ามาแล้ว มันก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ นี่ไฟเข้าเรียบร้อยอ้าวตัวคีบที่แบตเตอรี่มันไม่แน่นนะครับนะนะบางทีแบบไอตัวชุดคีบอะไรอย่างเงี้ย มันหัวมันสกปรกบ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องขัดคอยเช็คคอยถูทำความสะอาดบ้างนะครับ นี่เมื่อลอกมาแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบนี้ max อันนี้คือ max นะครับนะมันเป็น speed นะครับที่เราเอาไว้ใช้งานนะครับ กด กดไม่ทำงานเห็นไหมฮะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเพราะอะไรเพราะสายมันไม่ได้ออกไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาสายออก นี่นะครับ สี่สิบ เมตรนะครับผม อ่ะ ขอปรับ speed ก่อน เอา speed ขึ้น นะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วถ้าทีนี้เราสามารถมาเร่งได้ตรงนี้นะครับ ช้า เร็ว เอ่อ อ่ะ นะครับ ยังไม่ชินกับระบบของ Ryobi เท่าไหร่นะครับ นะ หมดแล้วเหรอ สามสิบสี่เอง เออ นะครับ เห็นไหม ผมยังไม่ชินนะฮะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ อันนี้ก็เสียบลองมาพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวเกียร์ทำงานปกติ นะครับ เขาก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เมื่อเวลามันหยุดแล้วนะครับ เห็นนะฮะ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เมื่อถึงที่ห้าเมตรนะครับ มันก็จะตัดที่ห้าเมตรนะครับผม เอ่อ รอกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพียงแค่ว่าผมไม่ชินเฉยๆ ปกติจะ จับไรว่ากับชิมาโน่ซะบ่อยหน่อย Ryobi นานๆจะจับสักทีนึงนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับ บางทีสายคีบไม่แน่นบ้างอะไรบ้าง มันก็จะดับๆติดๆไปนะครับ ก็ดูที่ตีชุดคีบดีๆนะครับ ว่ามันสกปรกหรือเปล่า มันมีอะไรหรือเปล่านะครับ บางทีขั้วแบตเตอรี่ไม่แน่นมันก็มีผลนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมสายนะ ไม่มีกล่องนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมสายเลยนะครับ สาย พี อี ก็เต็มสปูลนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะครับผมยังไม่เคยลงน้ำที่ไทยนะ ไม่เคยลงน้ำที่ไทย นะครับ นะ เอาไปเล่นเนี่ยฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ น้ำ ห้าสิบหกสิบ เมตรนี่กำลังเพลินๆเลยนะครับนะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ แปดสิบ เมตรนะครับ ตะกั่วหนึ่งโลอะไรอย่างเงี้ย เจอน้ำเชี่ยวตะกั่วหนึ่งโลสองโลนะครับ สาวขึ้นมาไม่ต้องเมื่อยนะครับ กดเลยนะครับ รอทำงานสบายๆเลยนะ